กองนี้เป็นเศษผ้าที่เมย์รื้อออกมานะคะ เมย์เอามาตัดเป็นชิ้นให้มันเล็กลงค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จากนั้นเมย์เอาผ้ากาวมานะคะ ผ้ากาวเป็นผ้ากาวเยลซีค่ะเพื่อนๆจะนุ่มๆนะคะ เอาด้านที่มีเม็ดกาวขึ้นค่ะ จากนั้นเราเอาผ้าที่เราตัดเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อนๆเอาด้านผิดนะประกบลงไป เอาด้านสวยโชว์ขึ้นค่ะ จากนั้นเราเตารีดค่อยๆกดลงไปแบบนี้นะคะ เอาเตารีดรีดเฉพาะบนตัวผ้านะ อย่าให้หน้าเตารีดไปโดนกับผ้ากาวนะคะ อันนี้ผ้ากาวของเมย์มันสั้นไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆเมย์จะต่อผ้ากาวนะ เมย์ก็เอาผ้ากาวอีกชิ้นนึงค่ะ มาประกบลงไปแบบนี้เลย ให้มันทับกันประมาณแบบหนึ่งนิ้วหรือครึ่งนิ้วประมาณนี้ค่ะ กะด้วยสายตา จากนั้นก็เอาเศษผ้าค่ะ วางลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ วางต่อไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดค่ะ การวางลายผ้าเพื่อนๆเอาตามชอบได้เลยนะ สีผ้าลายผ้าเลือกตามชอบเลยค่ะ ของเมย์เมย์ก็มั่วๆเอาเลยค่ะ จริงๆนะ แล้วก็รีดไปเลยค่ะ ให้มันทั่วผืนเลยนะคะ หรือว่าตามที่เราต้องการค่ะ ของเมย์ได้ประมาณนึงแล้วค่ะ เมย์ก็จะพลิกเอาผ้ากาวขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ฝั่งที่เป็นผ้ากาวนะ เอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็รีดกดย้ำลงไปอีกหนึ่งรอบ ให้ผ้ามันติดกันแน่นยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเมย์ก็จะตัดผ้าส่วนเกินออกไปค่ะ ที่มันเลยออกมาจากผ้ากาวนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเมย์จะมาเย็บกดเลยค่ะ เย็บกดเมย์ใช้ฝีเข็มห่างค่ะเพื่อนๆ รอบนี้เมย์ใช้ด้ายสีเข้มนะคะ สีด้ายเพื่อนๆก็เลือกตามชอบได้เลย พอเราเย็บเสร็จนะคะ เมย์ก็เย็บแนวขวางแบบนี้อีกค่ะ ให้มันเป็นตารางแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมย์กะว่าจะเอาไปตัดเสื้อละค่ะเพื่อนๆ